เรามาดูขั้นตอนการผสมกัน นี่นะคะ เห็นไหมคะ ตรงนี้ก็จะเป็น เนี่ยค่ะ จิ้มลงไปแบบนี้เลย แล้วก็ถูเบาๆนะคะ เบาๆฮันนี่นัทนี่เป็นฟักทองพันธุ์เบานะคะ เขาจะให้ลูกเร็วมากนะคะ ก็หลังจากที่ฮันนี่นัทใกล้บานเมื่อวานนะคะ ที่ตุ๊กได้มาห่อครอบดอกไว้ เนื่องจากว่ามันมีแมลงเนาะ มีผึ้ง มีอะไร มีมด เขาอาจจะมาผสมเกสรให้เราตั้งแต่เช้านะคะ ตัวนี้จะไม่ได้ผสมเถาเดียวกันนะคะ เพราะว่าดอกตัวผู้ยังไม่บานนะคะ แต่ว่าด้วยความที่เสียดายเนาะ แล้วก็อยากรู้ว่าผสมข้ามอะค่ะ ก็อยากผสมข้ามดูสักดอกหนึ่งนะคะ ตัวนี้ก็คือเกสรตัวผู้ของเงือกสองใจนะคะ จะมาผสมกับเกสรตัวเมียของฮันนี่นัท วันนี้เลือกมาเกสรตัวผู้มา2ดอกนะคะ แล้วก็ก่อนผสมเราก็ต้องเช็คดูว่าในเกสรตัวผู้ตรงนี้ เนื่องจากว่าตุ๊กไม่ได้ห่อดอกก่อนบานไว้เมื่อวานนะคะเช็คดูดีๆนะคะ ว่ามันจะมีหนอน บางทีมันจะมีหนอนในเกสรตัวผู้ตรงนี้นะคะ ถ้าเราไม่ดูดีๆ พอเราเอาไปจิ้มตัวเมียหนอนจากเนี้ยมันจะเข้าไปทำลายผลตรงนั้นนะคะ วิธีการก็คือพอเราได้ดอกเกสรตัวผู้มาแล้วเราก็จะมาเด็ดกลีบเนี่ยนะคะ เด็ดกลีบตรงนี้ออกนะคะ นี่เบามือหน่อยนะคะ เพราะว่าละอองเกสรตัวผู้เขาแบบว่าช่วงนี้คือพร้อมผสมเต็มที่เขาก็จะร่วงแบบนี้นะคะ ตุ๊กก็เลยต้องใช้2ดอก ตอนที่เราแกะตรงนี้นะคะ เราก็ต้องดูด้วยว่ามันมีหนอนไหมอย่างที่บอกค่ะ หลังจากนั้น ตัวนี้นะคะ อันนั้นก็คือเกสรตัวเมีย ดอกตัวเมียที่เราเตรียมไว้นะคะ เราห่อไว้ บานเห็นไหมคะว่าเขาบานแล้ว นี่ อันนี้เป็นตัวเมียของฮันนี่นัทนะคะ เขาก็จะค่อยๆบานออกแบบนี้นะ เดี๋ยวเราจะผสมไม่ยากนะคะ ผสมไม่ยาก เรามาดูขั้นตอนการผสมกัน นี่นะคะ เห็นไหมคะ ตรงนี้ก็จะเป็น เนี่ยค่ะ จิ้มลงไปแบบนี้เลย แล้วก็ถูเบาๆนะคะ เบาๆฮันนี่นัทนี่เป็นฟักทองพันธุ์เบานะคะ เขาจะให้ลูกเร็วมากนะคะ อันนี้ที่ตุ๊กนับไว้ตรงนี้ก็คือดอกตัวเมียของข้อใบที่10นะคะ ที่แรกว่าจะเด็ดออก แต่ว่าก็เลย เหลือไว้นะคะเหลือไว้ดูว่า ถ้าไม่เด็ดออกมันจะยังไงแต่ ก็ดูตามความเหมาะสมทฤษฎีที่เพื่อนๆเล่ามาก็เป็นแนวทางแล้วก็มาดูของเราเป็นหลักนะคะ ว่ามันอะไรมันเหมาะสมกับเราว่าข้อใบที่10บางทีบางต้นถ้ามันสมบูรณ์มันก็อาจจะได้ก่อนข้อใบที่10ก็ได้แต่ว่าอันนี้ตุ๊กก็ ดูแล้วไม่น่าจะได้ในแบบว่าในแถวเดียวกันก็เลย ไว้ในข้อใบที่10แล้วก็จากนั้น เราก็จะมัดดอกนะคะเดี๋ยวประมาณเท่าที่ตุ๊กเคยปลูกพันธุ์อื่นนะคะก็ประมาณ 3-4 วันตัวกลีบดอกเนี่ยเขาจะร่วง บางสายพันธุ์ต้องช่วยเอาออกเพราะว่าตอนนั้นตุ๊กผสมหน้าฝนแล้วถ้าไม่เอาออกมันจะเน่าเกิดเชื้อราอันนี้หน้าร้อนดูว่าถ้าเขาหลุดเองได้ก็ไม่ต้องเอาออกช่วยประมาณสัก1 สัปดาห์ถ้าผลเขาเริ่ม วันที่5วันที่6เนี่ยผลเขาเริ่มโตขึ้นนี่คือผสมติดแล้วนะคะ นี่ ทีนี้ จะพาไปดูว่าทำไมต้องเอา ดอก ตัวผู้สายพันธุ์อื่นมานะคะนี่ ตัวผู้ดอกแรกที่กำลังจะบานของฮันนี่นัทนะคะเนี่ยพรุ่งนี้ก็บานถ้าประมาณนี้ตุ๊กก็จะห่อดอกไว้ครอบถ้าเราจะผสมปิดเนาะ ครอบดอกตัวผู้ตรงนี้ไว้เลยนะคะแล้วก็ครอบดอกตัวเมียด้วยพอ ป้องกันไม่ให้เขาบานแล้วแมลงตัวอื่นเอาเกสรพันธุ์อื่นหนูเห็นไหม เกสรตัวผู้พันธุ์อื่นมาผสมกับตัวนี้นะคะเพราะว่า ตัวนี้จุดประสงค์ก็คือมันตุ๊กได้มา4เมล็ดเนาะเพาะไม่ได้เพาะเอาหย่อนลงดินเลยแล้วก็ ให้เขางอกแค่2เมล็ดเพราะฉะนั้นตุ๊กก็เลย ความต้องการตุ๊กคือต้องการที่จะเก็บเมล็ด ไว้ปลูกต่อนะคะก็เลยต้องผสมปิดแบบนี้และด้วยความที่เราพื้นที่น้อยเราปลูกหลายสายพันธุ์นะคะก็เลยต้องครอบนี่อย่างนี้ต้องครอบแล้วนะคะ ครอบดอกแล้วก็มัดไว้แบบนี้พอเกสรตัวเมียพรุ่งนี้จะบานใช่ไหมคะเราก็จะครอบแล้วก็มัดไว้เหมือนกันปกติก็ จะครอบผ้ามุ้งที่หนากว่านั้นหน่อยบังคับไม่ให้เขาบานก่อนเวลา ถ้าเอาปลอดภัยจริงๆประมาณสักตี 3ตี 4ก็มาผสม ให้เขานะคะแต่นี้เนื่องด้วยว่า แสงมันไม่มีเนาะต้องการทำ คลิปให้เพื่อนๆดูด้วยก็เลยมาสายหน่อยนะคะก็ อันนี้ก็ปลูกแล้วก็เรียนรู้ไปด้วยนะคะตรงนู้นก็ มีหลากหลายสายพันธุ์แต่ก็ผ่านโรคมาตอนนี้ก็คือ ผลชุดแรกกับชุด2คือร่วงไปหมดแล้วแล้วก็มีอาการยอดไหม้แล้วตุ๊กก็ได้เด็ดยอด ไปหลายต้นเกือบทุกเถาเลยนะคะเด็ดยอด แล้วก็เขาจะมีกิ่งแขนงที่แตกมาใหม่ บางต้นกิ่งแขนงแตกเร็วและยาวเร็วมากแต่ตัวเนี้ย เป็น เงือกหัวใจโกลเด้นนะคะ เป็น ตุ๊กเก็บผล ที่มัน ยังไม่แก่จัดเต็มที่ลองมาเพาะดู น่าจะ เมล็ดไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่หรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่มีแค่นี้คือถ้าชุดนี้ถ้าเก็บผลไม่ได้ก็คือตัวนี้ก็สูญพันธุ์ไปแล้วนะคะ คือชุดเงือกโกลเด้นเงือกหัวใจโกลเด้นของเซตนี้ค่ะ ก็ไม่มีแล้วนะคะ ก็อยู่ที่ เรียกอะไรโชคชะตาวาสนาของเราด้วยนะคะ ว่าเราจะได้ปลูกสายพันธุ์ไหนเนาะ แล้วก็ อาจจะมี นั่นนะคะ เดี๋ยวพาไปดู อันนี้ปลูกค่อนข้างถี่ แล้วไม่ได้ เลือกเถาไม่ได้จัดการเถาคือจะปล่อยเขาธรรมชาติเลยดูว่า ถ้าเราทำแบบขี้เกียจแบบง่ายๆ มันจะเป็นยังไง นี่นะคะ พอเด็ดยอดเห็นไหมตุ๊กเด็ดยอดตรงนี้ มันก็จะมี เนี่ยค่ะ ยอดใหม่แตกออกมาไวมาก กิ่งเนี้ยเถาเนี้ย ก็เด็ดเนี่ยค่ะ อาการมันจะเป็นแบบ ไหม้ๆแบบนี้แล้วยอดไหม้ตุ๊กก็เลยเด็ดออกเลย มันจะเป็นแค่ มันไม่ได้เป็นทั้งเถานะคะ มันเป็นความยาวประมาณเนี้ย เนี่ยยอดตรงนี้เนาะ พอยาวได้ประมาณเนี้ย มันจะไหม้ลงไปตุ๊กก็เลยเด็ดออก แล้วเถานี้ดูค่ะ แตกแขนงออกมาไวมากนะคะ ก็เริ่มแตกออกมาเกือบทุกเถาแล้วนะคะ แล้วก็ หลังจากนั้นเราก็จะทำการ เลี้ยงนะคะ แล้วก็ เลี้ยงเขาก่อนแล้วค่อยผสมแล้วค่อยเลือก น่าจะเลือกไว้เถาละ1ลูก เนี่ยค่ะ อันนี้ก็เด็ดออกไป2ดอกตัวผู้เด็ดออกไป2ผล แล้วนะคะ นี่พอเขาแตกออกมาใหม่ มันจะมีดอกตัวเมียออกมาแบบนั้น แต่เดี๋ยวตรงนั้นตุ๊กจะเด็ดทิ้ง เพราะว่า ตุ๊กจะเอาเถาหลัก เถาหลักคือเถานี้ เอาเถาหลักแล้วผสมให้ติด พอติดสัก1ลูก จริงๆเมล็ดตัวนี้ได้มาในนามเงือกสองใจ แต่ฟักทองมันเป็นการปลูกด้วยใช้เมล็ดมันก็จะ มีหลากหลายรูปแบบ ไม่ได้ซีเรียสนะคะ ซีเรียสที่สุดคือปลูกยังไงให้ได้กินนะคะแล้วจะเอาเถาหลักน่าจะเก็บผลนี้ เพราะมันโตกว่าตัวนี้ เก็บผลนี้แล้วก็ นับไปสักประมาณ เนี่ยอันเนี้ยให้ใบพวกนี้มันโตก่อนแล้วก็ตัดยอดเลย แล้วก็เถาแขนง ถ้ามันได้แล้วเถาแขนง ถ้าไม่เก็บไว้กินก็คือตัดเลี้ยงลูกเดียวพอ เนี่ยค่ะ อาการมันจะเป็นแบบนี้ ยอดมันจะเริ่ม ไม่ไหม้แบบนี้นะคะ ไหม้แบบนี้แล้วมันก็จะเหี่ยวแล้วตุ๊กก็จะเด็ดยอดออก ไม่แน่ใจว่าเป็นกับอะไร ปลูกรอบที่แล้วไม่มีอาการนี้ไม่เป็นแต่ปลูกรอบนี้เป็น นะคะ ก็ค่อยๆศึกษาเรียนรู้ไปด้วยกันนะคะ ปลูกยังไงให้ได้กินเนี่ยยาก <laughs> ยาก ยากเหมือนกันนะคะ เพราะว่าตุ๊กไม่เคยปลูกฟักทองเนาะ อันนี้รอบที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้ แต่ ปลูกยังไม่สำเร็จนะคะ ก็รอบที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้ แต่ว่ารอบนี้งาม แล้วก็เดี๋ยวศึกษาไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้ ฝั่งนี้ประมาณเนี่ยค่ะ 3-4 หลุมตรงนี้เป็นพันธุ์หนักนะคะ พันธุ์หนัก ส่วนที่เหลือจะเป็นพันธุ์เบาหมดเลย จะเห็นว่าพวกเงือกสองใจพันธุ์เบาของเรา เถายาวประมาณเกือบ2 เมตรนี่คือเขาจะมีดอกตัวเมียแล้ว แต่นี่ยังไม่มีนะคะ คาดว่าน่าจะได้ เลื้อยไปเลย แบล็คเบอร์รี่ไปนู่น แต่สงสัยไม่อยากไปก็เลยยอดเน่าเลยให้เราตัดยอดแล้วเลี้ยงแขนงแทน นะคะนู่นแขนงยาวมากดู พันธุ์หนักนี่คือแขนงยาวไวมากนะคะเด็ดอันนี้เด็ดทีหลังนะ เด็ดทีหลังเขา นะคะดูแขนงนะ นู่น ยาวไวมากเลยนะคะ อันนี้ก็เงือกสองใจดูว่าผลจะสมบูรณ์ไหมนะคะอาจจะเป็นเพราะตุ๊กปลูกถี่ด้วยหรือเปล่าแต่ว่าอย่างน้อยๆคือขอให้ได้เก็บเมล็ดสัก2 ลูกนะคะเพื่อที่จะเอาไว้ปลูกฝึกมืออีกนะคะ วันนี้เราก็พามาดูสวนของเราเนาะ แบล็คเบอร์รี่เลี้ยงใหม่ก็กำลังงามนะคะแล้วก็มีอาการขาดน้ำ <laughs> เพราะว่าดูจากกล้วยนะคะมีการขาดน้ำน้ำไม่พอใช้น้ำประปาหมู่บ้านบางทีมันก็ไหลมาไม่ถึงเนาะมันอยู่ท้ายหมู่บ้าน ก็เลยถ้าจะจัดการเต็มรูปแบบก็จะต้องมาวางระบบน้ำใหม่แล้วก็ หาแหล่งน้ำใหม่ที่ไม่ใช่ประปาหมู่บ้านนะคะก็แต่เดี๋ยวค่อยๆทำค่อยๆเรียนรู้ไปปลูกให้เก่งก่อนแล้วค่อย ค่อยๆขยับค่อยๆรีโนเวทสวนใหม่ สวนของตุ๊กตรงนี้เนื้อที่ประมาณ1งานนะคะ ประมาณ1งานแต่ว่ามันก็มีต้นไม้ใหญ่อยู่เดี๋ยว ขอไปคิดตกผลึกดีๆก่อนแล้วค่อย ค่อยๆขยับแล้วก็ค่อยๆมาออกแบบสวนใหม่นะคะอ๋อลืมบอก มีแตงโมอยู่ตรงนู้นด้วยนะคะ <laughs> น้องรู้คุณอยากทานก็เลยเอามาปลูกให้เพราะว่าที่เคยซื้อทานแล้วมันคอแห้ง ทานแล้วคอแห้งก็เลยเอามาปลูกให้ เนี่ยค่ะตรงนี้เขาจะโดนแดดนะแถวนี้เขาก็จะงามหน่อย แถวโน้นอยู่ใต้ร่มไม้โตเห็นไหมคะโตช้าโตไม่ทันกัน ตรงนี้โตเร็วกว่า นะคะก็แม่ตุ๊กชาวนาฝึกหัดขอลาไปก่อนนะคะวันนี้พามาเดินชมสวนแค่นี้นะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ